ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ข้อแรง ข้อแรงใต้นะครับ แรงภาษาบ้าน ภาษาใต้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ว่า เรียกว่านี่อยู่พัดโตะนะครับเข้าจังหวัดไม่ได้ เข้าจังหวัดระนองไม่ได้นะครับ ผมก็ย้อนกลับไปถามนะครับ กลับไปถาม โรงพยาบาลพัดโตะ ว่า ทำปันปือถึงยีเข้าได้ นะครับ ก็ถามเขาว่า ทำปันปือยีเข้าได้ เขาก็ แนะนำว่า ให้ไปทำเอกสารเกี่ยวกับโควิดโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งผมเลยถามว่า ทางพัดโตนี่ตรวจได้ไหม เขาเลยบอกว่าตรวจไม่ได้นะครับ ทางพัดโตะ ซึ่งผมก็เล่าประวัติให้ฟังนะครับ ว่ามาจากไหน ผมก็เล่าให้ฟังว่ามาจากชลบุรีนะครับ มาจากแหลมฉบัง พอดีว่า ตกงานนะครับ เพราะว่าเขาปลดพนักงาน หลายร้อยคนนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็ด้วยค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับทำให้ เราอยู่ในเมืองไม่ได้ ก็ไม่ว่าจะเป็นค่ารถ ผ่อนรถแล้วก็ค่าห้อง ค่ากินค่าอะไรนะครับ ตั้งแต่น้ำนี่ต้องซื้อทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรซื้อทุกอย่าง แต่ว่าเงิน1,000นี่อยู่เหมือนไม่อุ่นใจนะครับ เพราะว่ามันได้ซื้อทุกอย่าง ก็เลย ตัดสินใจนะครับ ลบมาบ้าน จาก แหลมฉบัง จังหวัดชลบุรีนะครับ ตัดสินใจลบมาบ้าน ก็ทีแรกก็เข้ามาทาง จังหวัดระนองนะครับ ทางจปรทางนู้นนะครับ ทางกระบุรี ซึ่งเข้าไม่ได้ ที่ว่าเข้าไม่ได้คือไม่มีเอกสารนะครับ ทีแรกก็เข้าไปถามเขา เขาก็ไอ้นี่นะ มี ล้างมือนะครับ กับ เจลแอลกอฮอล์นะครับล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อ นะครับนะ ก็เข้าไปวัดอุณหภูมิในตู้ฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่ง วัดอุณหภูมิ ซึ่งเขา ก็จะมีอะไรเขาเรียก มีกระดาษเขียนไว้ว่าอุณหภูมิของเราเท่าไหร่ ถ้าว่าไม่ผ่านก็ให้วน กลับเข้าไปไหมนะครับ เข้าไปฆ่าเชื้อเข้าไปวัดอุณหภูมิไหม เพราะว่าบางที่บางคนนะครับขับรถตากแดดมา ร้อนมาอะไรพวกนี้ ก็ต้องบางคนก็ต้องนั่งพัก นั่งพักสักเดียวก็ค่อยเข้าไปไหมเพราะว่าให้อุณหภูมิมันต่ำก่อน เพื่อไม่มีไข้ เพื่อคนไม่มีไข้นะครับ ต้องให้เขาเรียกว่าอะไรให้ร่างกายมันเย็นก่อน นะครับถึงเข้าไปตรวจใหม่อีกรอบนึง พอเข้าไปตรวจ ผ่านแล้ว นะครับของผมก็รอบเดียวผ่าน ก็พอผ่านแล้วก็ ไปนั่ง นะครับเขาจะมีโต๊ะ หลายๆตัวเพื่อบริการประชาชนนะครับ บริการประชาชน ซึ่งเขาก็ถามว่า มาจากไหน แล้วอีไปไหนนะครับ ผมก็บอกว่าผมอีข้าวน้องครับเข้าไปบ้าน ซึ่งมาจากทำงาน นะครับ <coughs> เราก็สอบถามประวัตินู่นนี่นั่นทำงานอะไรผมก็บอกทำเกี่ยวกับแอร์นะครับ เป็นการประกอบแอร์ นะครับ ก่อนเข้านี่ต้องใส่ที่ปิดปากทุกคนนะครับที่ว่าปิดป้องกัน นะครับ เพื่อไม่ให้สั้น คัดหลังเนาะ ที่ออกไปเด่นไปโต๊ะคนอื่นนะครับ พอเข้าไปนั่งเขาก็สอบถามประวัติอะไรเสร็จแล้ว เขาก็ถามว่า มีเอกสารไหม ซึ่งผมเลยถามว่า เอกสาร เกี่ยวกับโควิดใช่ไหมเขาเลยตอบว่าใช่ เป็นเอกสารรับรองนะครับ เกี่ยวกับโควิด ถ้าไม่มีเข้าไม่ได้นะครับ ตั้มผือก็เข้าไม่ได้ ผมก็เลยถามต่อไปว่า ถ้าว่าเข้าไม่ได้ ซึ่งผมไปตรวจได้ที่ไหนครับหรือว่าให้ผมทำบัญชี นะครับ เขาก็บอกว่า เอกสารนี้ต้องไปตรวจที่กรุงเทพ ต้องไปตรวจที่กรุงเทพทางนู้นนะ เขาบอกว่างั้นนะ แล้วผมว่าแถวนี้ตรวจได้ไหมครับตีพัดโตตีชุมพร ตรวจได้ไหมเขาบอกตรวจไม่ได้ซึ่งผมว่าตรวจไม่ได้แล้ว ตรวจไม่ได้แล้วผมทำปือเข้าได้ครับ เขาก็บอกว่ามาทางไหนหลบไปทางนั้น ผมก็ขอชื่นชมนะครับ ชื่นชมเจ้าหน้าที่ ทุกๆคนที่ว่าบริการอยู่ตรงนั้นคือทำงาน เขาเรียกว่าทำงานตามหน้าที่แบบ เต็ม100%นะครับ ถ้าว่าไม่มีเอกสารไม่ปลอดภัยเขาไม่ให้เข้าทำปือก็ไม่ให้เข้าแรงปันปือก็ไม่ได้ นี่คือความสุดยอดนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ คือเขาเรียกว่าอะไร เข้มงวดมากนะครับ ก็พอหลังจากนั้น ก็มีทหารนะครับ ทหารเขาก็ตรวจ เอกสารรถตรวจใบขับขี่ตรวจนู่นนี่นั่นตามธรรมดานะครับ ว่ารถไม่ได้ลักไม่ได้ขโมยมานะครับ แล้วก็ เขาก็ยึดบัตรประชาชนไว้นะครับ ยึดไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อ จับรถได้ตึงเข้านองเลยอะไรแบบนี้ เขาก็ป้องกันในส่วนนี้นะครับ เขาก็เลยให้ทหาร มาขับรถให้ ขับรถไปยูเทิร์น แต่ผมรออยู่ตรงนั้น ขับรถไปยูเทิร์น แล้วก็เอารถมาให้ผมนะครับ แล้วก็บัตรประชาชน แล้วก็ทหารก็ถามว่า ปันปือว่าจะไปไหนต่อนะ ผมเลยแหลงว่าก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปไหน นะครับ ทหารก็บอกว่า ช่วงนี้พี่เข้ายาก เขาเข้มงวด เข้าไม่ได้ เข้ายากสักนิดนะ นัวหลังวันที่ 30 ประมาณนั้นนะ ประมาณ 30 ได้ ถึงอีเข้ามาอีกรอบนะพี่ เขาบอกว่าเงี้ย ซึ่งผมทำเพื่อทีนี้ เข้าไม่ได้มาทางไหนหลบไปทางนั้น <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ข้อ ติเตียนสักหน่อยนะครับ พูดถึงคนใต้คนระนองนี่คือคนมีน้ำใจอยู่แล้ว คน น้ำใจประเสริฐอยู่แล้ว ถ้าว่าคนระนอง นะครับ จากที่ได้อยู่นี่มาเกือบ 20 ปีได้ นะครับ แต่ก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ ผมก็ สิ่งที่อยากจะขอนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เสียงสะท้อนจากสังคมนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ว่าเข้าจังหวัดไม่ได้ ผมอยากจะขอว่า ขอแนะนำหน่อย ว่าพันพรือ ขอความ ก็เรียกว่าอะไร เพราะว่าประชาชนก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก ถึงผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมาก ว่าจังหวัดที่ปิด มันเข้าไม่ได้ ต้องมีเอกสารเท่านั้น ว่าผมเคยถามคนระนองแล้ว และหลายวันแล้วก่อนที่ผมจะเดินทางมา ก็บอกว่าเอกสารไม่ต้องใช้ ขอเป็นคนระนอง ตามบัตรประชาชนนะครับ ตามบัตรประชาชนก็สามารถเข้าได้นะครับ ผมเลยอยากอีแหลงว่า ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วครับ เป็นคนระนองก็เข้าไม่ได้นะครับ ก็อยากจะข้อมูลกับประชาชนว่าแบบละเอียดสักนิดนึงนะครับ ดีกว่าใช้คำว่ามาทางไหนหลบไปทางนั้นนะครับ ผมฟังแล้วมัน ผมว่าดูไม่ค่อยดี พันพรือไม่รู้นะครับ ฟังแล้วดูไม่ดีเลยนะครับ อยากจะได้ข้อมูลความรู้ว่าพันพรือ ผมต้องทำพันพรือถึงเข้าได้ เอา ผมก็รู้แล้วว่าต้องใช้เอกสารนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็เข้าไม่ได้ แต่คือสิ่งที่อยากจะขอก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ว่าต่อจากนี้ผมมีทำพรือนะครับ ต้องไปตรวจ ก็บอกว่าไปตรวจที่กรุงเทพฯ นวด 5,000 7,000 นู่นไปตรวจตะ ผมนี่ซึมเลย <laughs> เข้าไม่ได้ ผมก็เลยกลับไปนอนกับลุงนะครับ ที่พัดโต๊ะ พอไปอยู่พัดโต๊ะแล้วก็ทางพัดโต๊ะก็จะมีอีกด่านหนึ่งนะครับ ทางเข้ามีอยู่สองสามทางนะครับ เข้ามาทางที่สองนี่ก็ ทางพัดโต๊ะนี่ต้องผ่านด่านลาดกูดนะครับ ราชกูด ผ่านด่านลาดกูด ซึ่งก็มีคนแนะนำ คือมีคนแนะนำหมู่เพื่อนๆนะครับ หมู่พี่ๆน้องๆ ที่ได้ชมคลิปนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ว่าแนะนำกันมานะครับ ก็บอกว่ามีอีกสองสามทางที่ว่าเลี่ยงด่านลาดกูดได้นะครับ เลี่ยงด่าน ไม่ต้องเข้าด่านนะครับ ซึ่งถามว่ามันผิดไหม ผมบอกเลยว่าผิดแน่ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร ทำไม่ถูกวิธี ทำไม่ถูกขั้นตอนนะครับ 2 วันเนี่ยผมเข้าไม่ได้ ซึ่งเขาให้ไปตรวจ 5,000 7,000 หรือว่ากับคนแนะนำว่าให้อยู่ชุมพรอีก 14 วัน เพื่อกักตัว เพื่อกักตัวได้เอกสารถึงอีเข้ามาได้นะครับ ถึง 14 วันนะครับ ที่ว่าไปอยู่บ้านเขา ไปอยู่บ้านลุง ถึงไม่ใช่บ้านตัวเอง มันอยู่ไม่ได้นะครับ 14 วัน ผมก็เลย พันพรือเงินก็ไม่มี ก็เลย เขาเรียกว่าอะไร ลักลอบเข้าเมืองนะครับ ก็ไปทางป่าปาล์มนะครับ ไม่ได้ผ่านด่าน ก็ไปทางป่าปาล์ม ก็ขับรถไป มอเตอร์ไซค์ผ่านได้ แต่ว่ารถกระบะ รถยนต์ผ่านไม่ได้นะครับ ก็ทางป่าปาล์มนี่แหละครับ ก็ขับหลบด่าน ขับมอเตอร์ไซค์ลัดเลาะไปทางสวนปาล์ม ก็พ้นด่านแล้วครับ นี่ก็วิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็ไม่ควรทำเป็นแบบอย่างนะครับ ก็พอผ่านด่านมาได้แล้ว ไม่ใช่ผ่านด่าน <laughs> หลบด่านมาได้แล้วนะครับ หลบด่านมาได้แล้วก็มาถึงบ้าน มาถึงบ้านเขาก็ทางแม่นะครับ ทางแม่ก็โทรไปหาผู้ช่วยนะครับ อสม. นะครับ ว่าลูกชายได้เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าทาง อสม. นี่ก็เขาเรียกว่าอะไร ก็ติดตามนะครับ ก็ติดตามหลายๆ โพสต์ หลายๆ คลิปที่ผ่านมา เขาก็เป็นห่วงแล้วก็แนะนำนะครับ หลายๆ วิธี พอมาถึงบ้านถึงเขาก็โทรทางแม่นะครับ แม่ก็โทรไปหา อสม. นะครับ ทางผู้ช่วย ก็ภาพนี้นะครับ เป็นภาพเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ว่ามาสอบถามข้อมูลแล้วก็แนะนำ แล้วก็ชี้แจงว่าการลักลอบเข้าเมืองว่ามีความผิดพันพรือบ้างนะครับ เขาว่าถ้าว่าผ่านเมืองมาได้ ผ่านด่านมาได้ แล้วพรือไม่มีเอกสาร ไม่มีข้อมูลโชว์ ไม่มีเลข 13 หลักนะครับ โชว์กับทางราชการ ก็พอเขาส่งเรื่องนี้ไปนะครับ ส่งเรื่องนี้ไปเขาก็ พันเปือเข้ามาไม่มีเอกสารไม่มีข้อมูล เขาเลยถามว่าเข้ามาปื้อ สักพักหนึ่งก็ตั้งกำนันตั้ง ผู้ใหญ่ตั้งตำรวจอสม ตั้งอสนะครับ มากันหลายคนเลย น่าจะ10 กว่าคนได้ มากเหมือนกันนะครับ เขาก็มาเขาเรียกว่าอะไรมาสอบถาม มา ชี้แจงรายละเอียดว่า ลักลอบเข้าเมืองมีความผิดไหม นะครับมีความผิดปันปือบ้าง เขาก็มาชี้แจงนะครับ เขาบอกว่า ให้กักตัวอยู่บ้าน ที่ว่าแยกออกจากบ้านนะครับไม่ได้อยู่รวมกับพ่อแม่ นะครับให้แยกออกมาอยู่คนเดียวนะครับ ก็นี่ก็มาอยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านเป็นโรงจิ้งหรีดที่ว่าทำไว้ ที่ว่าเจ๊งไปแล้ว นะครับ ก็เนี่ยมากางมุงกางเต็นท์ไล่นอนครับ ก็ของใช้ไล่ก็เอามา ถึงข้าวอะไรพวกนี้ แม่ก็ทำมาส่งนะครับ ไม่ได้ข้าวไปบ้าน เขาบอก ให้แยกตัวมาเลยถ้าว่าเดินเข้าบ้านก็ต้องใส่ที่ปิดหน้านะครับ ที่แมส <coughs> เรียกว่าอะไรเรียกว่าแมสนะครับ ถูกไม้ไม่รู้ <laughs> หรือว่าก็ น่าจะเรียกปนีนะครับ ก็ทางแม่นะครับทำ ข้าวกับข้าวกับปลาอะไรมาให้ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันกักตัววันแรกนะครับ แต่ว่ากักตัวนี้ไปไหนได้บ้างนะครับ เขาบอกว่าไปไหนไม่ได้แต่ข้าวสวนข้าวไร่ได้ ข้าวสวนตัดยางไรแบบนี้ เข้าไปสวนปาล์มสวนยางไรแบบนี้ได้แต่ว่าไปซื้อของไปข้างนอกนี่ไปไม่ได้นะครับ รถที่ขับมาถึงบ้านก็จอดไว้แต่นู่นนะไม่ได้จับเลยเพราะว่าเขาแม่ไปไหน ทาง เขาเรียกว่าอะไรเขาป้องกันนะครับ เพื่อเรามี โรคมานะครับเพื่อมีไวรัส โควิดมาด้วยนะครับเขาป้องกัน ไม่ให้ไปไหน ลืมเลยว่าการลักลอบเข้าเมือง มีความผิดยังไงมีความผิดปันผือบ้างนะครับ ก็เบื้องต้นก็กักตัวครบ14 วัน แล้วก็จะมีหมายเรียกนะครับ มีหมายเรียก เข้าไป เจรจาเข้าไปก็เรียกว่าอะไรไปสอบสวน เข้าไปสอบสวนอีกทีหนึ่งนะครับ โทษครั้งนี้ก็ปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ 20,000 เพราะว่าลักลอบเข้าเมืองนะครับ ช่วงที่จังหวัดเขาปิดนะครับ ก็มี 11 จังหวัดนะครับ ที่เขาปิด ที่ต้องมีเอกสาร 100% มี 11 จังหวัด ซึ่งผมไม่ทราบว่าจังหวัดไหนบ้าง แต่มีทางสตูล สงขลานู่นมั้งครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ต้องเข้าไปศึกษาอีกทีนึง ว่าจังหวัดไหนเขาปิดบ้างนะครับ ก็โทษครั้งนี้ก็ปรับ เขาบอกว่าปรับไม่เกิน 20,000 ต้องเข้าไปคุย เข้าไปทางศาลเขาพิจารณา ว่าเห็นใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมว่าศาลเขาก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าของผมก็ไม่ได้เป็นเคสแรก ไม่ได้เป็นคนแรกนะครับ ที่ว่าทำพันนี้ เพราะว่าทางเข้ามานี่เตือนเลยครับ เตือนเลย น่าจะมีหลายๆ คนที่เข้ามา เขาน่าจะเข้าใจว่าสถานการณ์พันพรือบ้างนะครับ ถ้าว่าเคสของผมนี่ก็ตั้งตกงานนะครับ ตั้งไม่มีเงินนะครับ หลบก็หลบไม่ได้ ก็เลย เขาเรียกว่าอะไร ใช้วิธีที่ว่าไม่ดีนะครับ ทำเป็นแบบอย่างไม่ได้นะครับ ก็หลายๆ คนที่ว่ากำลังอีเข้านะครับ ที่ว่าเข้ามาแล้วโดนหยิกหลบนะครับ ก็ให้มาทางไหนก็หลบไปทางนั้นนะครับ เพราะผมว่าผมก็ไม่ใช่คนแรกนะครับ ที่ว่าเขาอีพูดพันนี้ ผมว่าหลายๆ คนก็น่าจะเสียความรู้สึกเหมือนกันนะครับ ก็รอเขาเปิดจังหวัดก่อนนะครับ ถึงอีเข้ามาได้ เคสของผมนี่ก็น่าอียาวครับ อียาวก็หมายถึงในชั้นศาลในชั้นไรแล้วเนาะ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามถ้าว่าเข้าจันซ่านหรือว่า โดนเรียกตัว ผมก็ ที่มาเล่าไม่นะครับ ก็มา เล่าเหมือนเดิมเนี่ยครับนั่งกล่าวอยู่บันนี้ นะครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ